โค้ชพี่ไก่พาเที่ยวชมต้นสร้อยอินทนิล ในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูล ต้นสร้อยอินทนิลจากวิกิพีเดีย สร้อยอินทนิลหรือช่ออินทนิล ช่องหูปากกา น้ำผึ้ง ปากกา ย่ำแย้ และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Thunbergia grandiflora อาร์ โอ เอ็กซ์ บี นะคะ ชื่อสามัญก็คือ Bengal Trumpet มีถิ่นกำเนิดในอินเดียตอนเหนือ พม่า และไทย ชอบขึ้นตามป่า ดิบแล้ง และป่าเบญจพรรณ เป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ เนื้อแข็ง อายุหลายปี ใช้ยอดเลื้อยพันได้ไกล สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ใบเดี่ยว เรียงตรงข้าม รูปหัวใจ หรือเว้าตื้น ห้าถึงเจ็ด แฉก กว้าง แปดถึงสิบ เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบเว้า ขอบหยัก ฟันเลื่อย ผิวใบสาก ดอกสีฟ้าอมม่วง ออกเป็นช่อ แบบช่อกระจะ ตามซอกใบ ช่อดอกห้อยลง ยาวนะคะ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง เมตร ใบประดับสีเขียว และมีสีแดงเรื่อ ดอกรูปแตร โคนกลีบเนี่ยเป็นหลอดสั้นสีเหลือง ปลายแยกห้าแฉก รูปกลม โคนกลีบล่างอัน อันกลางเนี่ยมีแต้มสีม่วงเข้ม ดอกบานเต็มที่จะกว้างประมาณ หกถึงแปด เซนติเมตร ปลูกได้ในดินทั่วไปค่ะ ความชื้นปานกลาง แสงแดดเต็มวัน ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ เถาหรือหน่อ เปลือกและราก นำมาตำพอกแก้อาการช้ำบวมและแผลอักเสบ ใบนำมาชงเป็นชาแก้ปวดท้องได้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ